ยิงไปเลยยิงให้หมด
เตรียมยิงปืนใหญ่
ยิงมันเลยเลยลุย
ยิงไปให้หมดแม็กเลยเยอะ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 
ฉันมาแล้ว ไอ้เพื่อนระวังระเบิด
ยิงได้ เฮ้ย
Skibidi skibidi skibidi
ตอนนี้เป็นไงบ้างเพื่อนสถานการณ์ตอนนี้ไม่ดีเลยอะไรเนี่ย โอ้ ไททันนั่นมันคาเมราแมนกับ สปิเกอร์แมนเขา โถ่ย เย้ยลุยจัดการมันเลยลุยมันเล
ลุมจัดการมันเลย
ย
โอ้ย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 นายทำอะไรอยู่วะโอ้ยแกทำงี้ได้ไงวะ
ถ้านายใช้นี่คงจะดีนะใจมาก โอ้ยทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย นี่แกว่าจะหนีจากฉันเหรอ
เอาหัวแกไปนี่
ขอบใจมาก
อยู่จะรีบไปไหนจะแม่ยอดยายยิวโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาฉัน
เฮ้ยเฮ้ย โอ้
ไปก่อนเลย Cameraman
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วเว้ยตายซะเฮ้ย
ลบไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กระจอกมาก เป็นไงสบายดีหรือเปล่านึกว่าตายไปแล้วสวัสดี Cameraman
เออสวัสดี
เออ
มานี่สปีกเกอร์แมน
อุ้ย
เออ
ขอบใจมากเลยนะ
ไม่เป็นไร สวัสดีพวกตัวเล็กทั้งหลายได้เวลาตายลูกโอ๊ย อะไรวะเนี่ย โอ๊ย โอ้ยกูตายอีกแล้วว้า แล้วเป็นไงกันบ้างเมื่อกี้เท่เปล่า ฮะ
เต็มอิ่มให้ร้อยไปเลย
จริงสุดๆได้เรื่องเลย
โอ้ขอบใจมากโอ้สวัสดีเพื่อนสปีกเกอร์แมน
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะไอ้น้องเล็ก
หืม ไปจัดการให้หมดซะ รับทราบครับนายท่าน
เอ้ยใส่เกียร์มาเลยวิ่งเร็ว
ไว้เจอกันที่ฐานนะ
เออโอเค รีบใส่หัวไปซะดูแล้วนะ ส่วนนายมากับฉันไม่ต้องสู้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรอฉันก่อนรอฉันก่อน เดี๋ยวรอฉันด้วยมานี่เลยน้องโอ้ย หวัดดีโอ้ยอย่างนี้ต้องแมทออฟสตัดแล้ว ไอ้สารเลว รีบออกมา
ที่นี่มันมืดจังเลย
ที่นี่มันที่ไหนกันแล้ววะเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่ฐานของทีวีแมน ถ้านายอยู่ที่นี่แล้วนายจะปลอดภัย เออโอเค ฮะ เออ อะไรวะนั่นน่ะและนี่คือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา ฉันรอเวลานี้มานานแล้ว